เชิญชวนผู้ที่สนใจในการลงทุนในอุตสาหกรรมทุเรียนและการส่งออกทุเรียน บริษัทเกษตรกล้าก้าวเทรดดิ้ง จำกัด เชิญชวนผู้ที่สนใจในการลงทุนในอุตสาหกรรมทุเรียนและการส่งออกทุเรียน เราเป็นบริษัทที่มีประสบการณ์และความเชี่ยวชาญในการผลิตและส่งออกผลิตภัณฑ์ทุเรียนที่มีคุณภาพสูง โดยมีการบริหารจัดการที่มีประสิทธิภาพและระบบควบคุมคุณภาพอย่างเข้มงวด นอกจากนี้ เรามีแผนการที่มั่นคงในการเพิ่มประสิทธิภาพในกระบวนการผลิตและการส่งออก เพื่อให้ได้ผลตอบแทนที่ดีที่สุด โดยมีเป้าหมายชัดเจนในการผลิตทุเรียนที่มีคุณภาพและปลอดภัยต่อสิ่งแวดล้อม และมุ่งเน้นในการส่งออก มีผลตอบแทนที่สูงสุด เรามั่นใจว่าโอกาสในการลงทุนนี้จะนำไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ และเป็นที่พึ่งแก่กันระยะยาว สนใจและต้องการสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ หก สี่ ห้า หนึ่ง แปด ห้า สี่ เก้า เก้า นายกลวัชระแก้วสกด พนักงานดูแลคุณภาพสินค้า ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้ความสนใจและความเชื่อมั่น หวังว่าจะได้รับการร่วมมือและสร้างความเจริญรุ่งเรืองร่วมกันในอนาคตต่อไป
สวัสดีครับผมนายกลวัฒน์เกษกฎนะครับ ก็เลยทำทุเรียนในการส่งออก แล้วก็รับซื้อทุเรียนในการส่งออกเนี่ยครับ ระบบการซื้อขายของเรานะครับ ก็มีซื้อขายหน้าล้งแล้วก็มีเหมาสวน ท่านใดที่สนใจนะครับ ก็มาติดต่อเราได้ครับผมจากล้องเฮียโก้นะครับก็ สาม เค เบอร์โทรติดต่อของผมก็ ศูนย์ หก สี่ ห้า หนึ่ง แปด ห้า สี่ เก้า เก้า ครับ
แต่ว่าเขาไม่เคยมีประสบการณ์ที่ดูสามารถร่วมงานกับเราได้ไหมครับ
ได้ครับติดต่อได้ครับติดต่อได้เหมือนกัน
ครับผมก็คือขั้นตอนแรกเราก็จะแนะนำเขาประมาณยังไงครับผม
แนะนำสินค้าครับก็คือโชว์สินค้าว่าในการลงทุนระดับนี้ คุณจะได้เปอร์เซ็นต์ในระดับไหนอะไรประมาณนั้นครับนี่ก็ส่งไปจีนครับผมที่ว่าตัวส่งออกนะครับ แล้วก็เบอร์ตกไซส์เบอร์อะไรนี้ก็ส่งท้องตลาดทั่วไป ก็คือในภายในประเทศครับ อยากชักชวนนะครับ ชาวสวนหรือว่าพ่อค้าแม่ค้าลองติดต่อกับทางลงเราดูนะครับ เพื่อที่เราจะได้ทำธุรกิจด้วยกันร่วมกันนะครับ
ภาพข่าววจนะชัย วาจาพารวย รายงาน